ครับ มาดูข้อ สิบเจ็ด กันนะครับ Some ice is slowly heated and its temperature is measured. The graph is plot of temperature against time นะครับอ่าก็เป็นกราฟแบบขั้นบันไดเฉียงๆนะฮะ Which row describe what happened to the thermal energy and the temperature in temperature in section X นะครับ Section X คือช่วงที่กราฟเป็น flat line ทับแกนนอนพอดี temperature เป็นศูนย์องศาพอดีนะครับอ่าเขาถามว่า thermal energy เนี่ยนะครับ gain by ice หรือว่า not gain by ice แล้วก็ temperature of ice rise หรือ stay the same โอ้ temperature ง่ายมาก ครูโดพาไปดูที่ temperature ก่อนเลยนะครับ ช่วงกราฟ X กราฟ flat เลย temperature มันไม่ได้เพิ่มนะครับดังนั้น temperature stay the same นะฮะ โอเค thermal energy gain by ice ไหมนะครับอ่าถูกต้องนะครับ เพราะว่าในสภาวะที่เป็น X เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในสภาวะที่เป็น mixture ระหว่าง ice กับน้ำ ice กับน้ำอยู่รวมกันนะครับ น้ำแข็งยังละลายไม่หมดว่างั้นเถอะนะครับ เป็นช่วง mixture of ice and water นั่นหมายความว่าถ้าเรา heat up mixture เนี่ย ice ก็จะได้รับความร้อน water ก็จะได้รับความร้อน ถ้า ice ได้รับความร้อนก็ต้องเป็น gain by ice ครับอ่าตอบข้อ B เนาะนะครับ gain by ice and temperature remain the same นะครับ ข้อ สิบแปด นะครับ The diagram shows the apparatus needed for an experiment to determine the specific heat capacity of a material from which an object is made นะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับ โอเคอ่ะมันมี technical term มันเรียกว่า calorimeter นะครับอ่ะก็จะมี heater นะครับ เป็นอุปกรณ์ให้ความร้อนเห็น heater มีแท่งเทอร์โมมิเตอร์นะครับ เอาไว้วัดอุณหภูมินะครับ มี object ปริศนา ซึ่งเราอยากรู้ค่า specific heat capacity ของ object ปริศนานี่แหละนะครับ มี balance เอาไว้วัด mass แล้วก็มี stop clock เอาไว้ measure time นะครับ อันนี้เป็นตัว circuit ที่เราสามารถ measure ได้ว่า current ที่ไหลเข้าไปใน heater เป็นเท่าไหร่ แล้วก็ voltage ของ heater เป็นเท่าไหร่นะครับ Which piece of apparatus could be omitted if the purpose of experiment is to determine the thermal capacity of object นะครับ อ่า โอเค ตัว thermal capacity เนี่ยนะครับเราจะพาไปดูformula ของมันก่อนนะฮะ มันหามาจากตัวนี้ครับ Q เท่ากับ C delta T นะครับอ่าตัว Q นี่คือ heat ครับ โอเค delta T นี่คือ change in temperature change in temperature การจะหาค่า thermal capacity หรือหาตัว C ได้นะครับ thermal capacity ตัว C ตัวนี้เป็น capital C นะครับ คนละอันกับ small c ที่เป็น specific heat capacity นะ คนละอันกันนะ นะครับ ตัว C ใหญ่นี้เป็น thermal capacity การจะหา thermal capacity ได้อะนะครับ เราไม่ต้องรู้ mass เลย เราต้องรู้แค่ heat ที่ใช้ กับเราต้องรู้แค่ change in temperature นะครับ mass ไม่ต้องรู้ตอบ balance ครับ we don't need mass นะครับ ตัด balance ทิ้งไปได้นะฮะข้อ สิบเก้า นะครับ both boiling and evaporation involve a change of state from liquid into gas ถูกต้องนะครับ boiling คือการเดือด แล้ว evaporation คือการระเหยเนี่ย มันคือการเปลี่ยนจากของ liquid ของเหลวไปเป็นแก๊สนะฮะ Which row give the correct this correct difference between boiling and evaporation นะครับ ข้อไหนเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างการเดือด boiling กับการระเหย evaporation ได้ถูกต้องนะครับ ข้อแรกข้อ A บอกว่า no bubble are formed in boiling ผิดนะครับ boiling มี bubble นะครับนะผิดไปเลยนะครับ ข้อ B boiling occur at all temperature ผิดครับ boiling occur at boiling point only ถ้าเป็นน้ำน้ำก็จะเดือดที่ศูนย์องศาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นที่ any temperature นะครับ ข้อ สี่ boiling occurs throughout the liquid อ่าได้ ถูก เวลาเกิดการเดือดเดือดทั่วทั้ง throughout the whole liquid เลยนะครับ แล้วก็ evaporation occur at the surface only yes evaporation เกิดที่ surface เท่านั้นนะครับ boiling temperature fall ไม่ ถ้าน้ำเดือดที่ ร้อย องศาเซลเซียส temperature ก็จะ remain ร้อย องศาเซลเซียสนั่นแหละนะครับ temperature ไม่ fall นะครับ ก็เลยตอบข้อ C นะครับ ถูกทั้งสองอย่างนะฮะ ข้อ ยี่สิบ นะครับ Which statement describe thermal conduction in a metal by electron นะครับโอเค statement ไหนที่สามารถอธิบายการนำความร้อนได้นะครับ สภาวะที่ metal สามารถนำความร้อนได้โดยใช้อิเล็กตรอนนะครับ เรามาดูกัน ข้อ A นะครับ Atom and electron move freely throughout the metal Atom move ไม่ได้ครับ Atom cannot move Atom fix อยู่กับที่นะครับ แต่อิเล็กตรอน move ได้นะ Atom and electron vibrate about their fixed position only อิเล็กตรอนไม่ vibrate ครับ อิเล็กตรอน move นะฮะ move แบบเลื่อนตำแหน่งเลยอะนะครับ ข้อ C electron move freely throughout the metal นะครับ yes จริงๆถูกแล้วนะครับ แล้วก็ข้อ D dog electron remain attached to atom ไม่ใช่นะครับ อิเล็กตรอนที่ move freely throughout the metal มันมีคำศัพท์เฉพาะเรียกด้วยเรียกว่า delocalized electron นะครับก็ดูให้ technical term นิดนึงนะครับ delocalized electron อิเล็กตรอนที่ไม่ได้อยู่ประจำที่ move ไปไหนมาไหนก็ได้นะครับอ่ะสำหรับข้อ ยี่สิบ ไว้ประมาณนี้ครับ